ลูกค้าครับ อย่างเนี้ยอย่างที่ว่าตู้พวกเนี้ย ตู้ที่ทำเสร็จแล้ว ประกอบเสร็จแล้วพ่นสีเสร็จแล้ว เราก็จะใส่พาเลท แล้วก็จะเข็นเอามาเก็บไว้ในนี้ก่อน อันนี้ยังเป็นตู้เปล่าอยู่นะยังไม่ได้ใส่ดอก เราก็จะมาเตรียมเตรียมไว้รุ่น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 แล้วก็จะมาเตรียมไว้ตั้งตั้งกองกองไว้ก่อน แต่อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวก็จะจะทยอยทยอยเข้ามาทยอยเข้ามาก็จะเตรียมไว้ช่วงสงกรานต์ด้วยเดี๋ยวก็ลูกน้องก็ ตัดกันตัดกันวันรุ่นละร้อยแต่เฮียต้อยขึ้น ทีละร้อยใบเองอะรุ่นหนึ่งนะต่อรุ่นนะทำทีละร้อยใบถ้าทำทีสองร้อยใบมันจะช้า ขึ้นรุ่นหนึ่งเนี่ยอย่างเราขึ้นออเดอร์หกเนี่ยเฮียต้อยก็ขึ้นทีละร้อยใบ เฮียต้อยจะขึ้นแค่ร้อยใบเดียวแค่แค่แค่ร้อยเดียว ก็แล้วก็เปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนเป็น บี วี เปลี่ยนเป็นสิบแปดเปลี่ยนรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นนั้นรุ่นเจ๊งแคมแต่ก็ว่ารุ่นละร้อยใบก็ทยอยหมุนเวียนไปเรื่อยๆฮะ เฮียต้อยทำทำทันอยู่แล้วสงกรานต์แล้วก็ตอนนี้รีบสั่งกันมาเลยนะสั่งก็สั่งก่อนได้ก่อนนะลูกค้าถ้าลูกค้า สงกรานต์จะซื้อกลับบ้านลูกค้าสั่งไปเก็บไว้ก่อนเลยนะสั่งไปเก็บไว้ก่อนเลย สั่งไว้ตอนนี้เลยเนี่ยโกดังก็เราก็เตรียมมาพักไว้ก่อน พักพักไว้ก่อนส่วนกล่องข้างบนก็เราจะเก็บไว้เอาไว้กล่อง ข้างข้างกล่องข้างบนก็มีมีที่เก็บของฮะเอาไว้กล่อง ก็อย่าง รุ่นนี้ก็เป็นสิบห้าเบิ้ล เนี่ยลูกค้า มันเป็นสิบห้าเบิ้ล <coughs> นะรุ่นนี้ก็เป็นสิบห้าเบิ้ล อันนี้ถลอกเดี๋ยวเราก็จะแต่งสีที่หลังนะเพราะว่า ก่อนก่อนเข้ากล่องเนี่ยเราจะแต่งพวกสีเราถลอกเล็กๆเราก็จะแต่งสี อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปแต่งสีใหม่ฮะ อันนี้เรามาตั้งรอไว้ก่อน อันนี้ก็คือ สิบสองเสียงกลาง สิบสองเสียงกลางเราก็จะมารอไว้ก่อนแล้วลูกค้าเห็นไหมไม้ของเฮียต้อยหนาๆเห็นไหม ไม้สิบหกมิลไม้เนื้อแข็งอะนะไม้สิบหกมิลน่ะของเฮียต้อยเป็นไม้เนื้อแข็งนะ ไม้สิบหกมิลนะ ไม้เนื้อแข็งอ่ะไม้หนาๆนะเฮียต้อยใช้ไม้หนานั่นแหละข้างในนี่ก็เสริมกระดูกนะกระดูกอย่างดีเลยเนี่ยมีกระดูกหมดละ นะ เนี่ยก็เสริมกระดูกไว้แข็งแรงฮะตู้เฮียต้อยเนี่ยแข็งแรงอยู่แล้วสีก็สีแห้งช้าสีระเบิด เป็นไม้สิบหกมิลนะลูกค้า ก็อันนี้สิบช้างหมูสิบสองนิ้วอันนี้เป็นรุ่น บี วี ฮะลูกค้า เอ่ออันนี้ก็เป็นรุ่นสิบห้านิ้ว บี วี ไม้ยี่สิบมิลนะลูกค้าพ่นแล้วเราก็มากองไว้ที่นี่ก่อนเป็นไม้ยี่สิบมิลนะก็ยังไม่ได้ใส่ตะแกรงเหล็ก พอพ่นสีเสร็จแล้วใส่มุมเสร็จแล้วเราก็มาตั้งพักไว้ก่อนก่อนที่จะใส่ดอกอันนี้ก็คือตัวนี้ก็อะไรเนี่ย ตัวนี้ลูกเต๋าฮะเจบินเจบินนะตัวนี้ลูกเต๋าเจบิน อันนี้ก็คือลูกเต๋าเจบิน อันนี้เป็นตะแกรงเหล็กนะลูกลูกเต๋าเจบินเนี่ยเป็นเจบินนะอันนี้เป็นทรงเจบิน เป็นตะแกรงเหล็กนี่ทรงเจบินก็พ่นสีเสร็จแล้วแล้วก็จะพักไว้ก่อน บางตัวก็ถลอกเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรก่อนเข้ากล่องแล้วก็ตกแต่งให้เรียบร้อยนะ ก่อนเข้ากล่องตกแต่งให้เรียบร้อย อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นตู้บ้านลูกค้าตู้บ้านตู้บ้านก็ได้กลางแจ้งก็ได้เป็นตู้ เป็นตู้ตู้บ้านกับกลางแจ้งก็ได้นี่เป็นเขาเรียกรุ่นหนึ่งห้าเจ็ดเป็นสีตู้พ่นสีฮะเป็นตู้ ตู้ที่แหลม แหลมกับเสียงกลางอยู่ อยู่ในตัวเดียวกันนะแหลม แหลมกับเสียงกลางจะอยู่ในตัวเดียวกันเป็นแหลมจรวดฮะรุ่นนี้เป็นแหลมจรวดตะแกรงเหล็กโค้งๆนะตะแกรงเหล็กโค้งๆแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็เรายังมาพักไว้ก่อน นะพวกนี้เรายังพักไว้ก่อนนี่ก็เหมือนกันเนี่ย จะมาพักไว้ก่อนนี่ก็รุ่นเดียวกันเนี่ยแหลมแหลมจรวด ก็ก็รุ่นเดียวเขาเขาเรียกรุ่นหนึ่งห้าเจ็ดฮะลูกค้าเรียกรุ่นหนึ่งห้าเจ็ด อันนี้ก็เป็น ขยาย ขยายที่พร้อมที่จะเอาขึ้นไปประกอบฮะ เป็นขยายที่ พร้อมที่จะเอาขึ้นไปประกอบ เป็นกล่องกล่องอย่างนี้ก่อนแล้วก็เตรียมกล่องไว้ก่อน นะเป็นกล่องเป็นนะแล้วก็จะเตรียมกล่องไว้ก่อนเป็นกล่องเป็นขยายนะ แต่ของเฮียต้อยเนี่ย นะมอกก็จะอยู่ด้านหลังนะของเฮียต้อยเนี่ยขยายของเฮียต้อยทุกตัวต้องต้องมีมอกนะ มีชื่อบริษัทนะก็จะพิมพ์ไว้ด้านหลังเนี่ยผลิตที่บริษัทนากาชิอุตสาหกรรมนะมีเลขบมก พิมพ์ไว้ข้างหลังพัดลมหนึ่งตัวนะอันนี้ยัง อันนี้อะไรยังไม่พร้อมก็ยังกองกองไว้ก่อนเดี๋ยวจะเนี่ยก่อนก่อนสงกรานต์ก็หมดถ้าลูกค้าก่อนสงกรานต์ก็หมดแล้วพวกเนี้ย ที่ตั้งตั้งในก่อนสงกรานต์หมดละนี่ก็เรารุ่นนี้รุ่นอะไร นี่ก็ รุ่นเล็กลงมาหน่อยนึง นี่เป็นรุ่น รุ่นเล็กลงมาหน่อยนึงเป็นไอ้พวกนี้ขับขับสิบสองนิ้วนะขับสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วสบายๆ ในของเฮียต้อยมีมอกมาละเนี่ย นะ นะของ ของทุกของสินค้าเฮียต้อยต้องมีมอกไม่มีมอกไม่ได้นะเป็นแบรนด์นากาชิเนี่ยเห็นไหมเป็นแบรนด์นากาชิของเฮียต้อยต้องมีมอกหมดละ เนี่ยเห็นไหม เป็นแบรนด์นากาชิเนี่ยมอกเนี่ยจะพิมพ์ไว้ด้านหลังนะ สิบสองนิ้วคางหมู นะข้างข้างข้างล่างก็เป็นขายางนะลูกค้า ขายางเป็นแป้นเตรียมไว้เลยเตรียมที่จะไปใส่ดอก เตรียมที่จะไปใส่ดอก อันนี้เป็นตะแกรงเหล็กเอาไว้ใช้เล็กๆน้อยๆฮะเอาไว้ใช้ พวก ออเดอร์หกมันจะมีช่องกันหนูอ่ะ เด็กก็จะมาตัดตัดเป็นชิ้นๆ เป็นตะแกรงตัดแล้วก็ไปพ่นสีเอาไปกันหนูอ่ะพวกนี้กันหนู ลูกค้าอย่างสิบห้าน่ะสิบห้าออเดอร์หกนะ ตู้เปล่านี่ เฮียต้อยเฮียต้อยขายอยู่พันแปดนะตู้เปล่าขายอยู่พันแปดฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะ แต่ว่า ตู้เปล่าเฮียต้อยก็ให้สปงสเปคก้อนพร้อมเลยนะลูกค้าไปถึงก็ไปต่อเชื่อมสายได้เลยนะมีดอกเอาดอกใส่เข้าไปเลยก็เชื่อมเฮียต้อยให้ไปพร้อมเลยนะทุกอย่างมุมเสาตะกงตะแกรงอะไรเฮียต้อยปิดให้หมดเลยนะทุกอย่างไม่ใช่แบบนี้นะ ก็ทำให้เรียบร้อยเอาสายแต่เป๊กข้องสเปคก้อนเฮียต้อยติดเข้าไปให้เรียบร้อยไปถึงปั๊บ ลูกค้าวางดอกเข้าไป ยิงน็อตยิงน็อตเลยถ้าน็อตไม่มีเดี๋ยวเฮียต้อยก็ใส่ใส่น็อตลงไปในตู้ให้เลยยันเฮียต้อยให้ทุกอย่างแถมให้หมด ก็สายเสยพร้อมไปพร้อมก็ลูกค้าไปเชื่อมบัตรกีได้เลยบวกลบเท่านั้นเองแล้วก็ปิดเข้าไปน็อตน็อตเฮียต้อยก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะยึดไปให้เรียบร้อยใส่ไว้ในตู้ให้เรียบร้อยตู้เปล่านะพันแปดฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางนะหรือลูกค้าจะเปลี่ยนเอา บี วี ก็ได้ราคาเดียวกันฮะลูกค้าแต่ถ้าพร้อมดอก ลูกค้าพร้อมดอกเอ่อเอาตู้พร้อมดอกเลยนะก็พร้อมดอกเป็นแบรนด์เอ่อเป็นแบรนด์นากาชินะทำเรียบร้อยเลยทดสอบเสียงเรียบร้อยพร้อมดอกเลยนะก็ สองพันหกร้อย สองพันหกร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม
สองพันห้าร้อยเก้าสิบ
อ่าสองพันห้าร้อยเก้าสิบอ่ะลืมไปฮะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ตอนช่วงนี้ดอกก็ขึ้นมาเยอะแยะเหลือเกินดอกก็ขึ้นกัน สินค้าสั่งจากจีนเข้ามาเนี่ยเป็นแบรนด์เฮียต้อยสั่งเข้ามาก็ขึ้น ขึ้นอีกแล้วขึ้นกันขึ้นกันไม่ไม่หยุดสักที นะก็ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็ลูกค้าเปลี่ยนได้ให้เอาได้หกก็ได้เอาได้หกก็จะนุ่มและลอยอย่าง บี วี ก็ เบรกจะแน่นๆหน่อยนะเบรกจะเจ็บอกหน่อยเป็นเขาเรียกรุ่น บี วี อันนี้เป็นรุ่นออเดอร์หกถ้ารุ่น บี วี ก็ตะแกรงแบนๆอ่ะ อย่างนู้นอ่ะเขาเรียกรุ่น บี วี แต่ยังเรายังไม่ใส่ตะแกรง ลูกค้าเลือกได้ฮะลูกค้าเลือกได้เอารุ่นไหนก็ได้ ตู้เบิ้ลก็ได้ฮะลูกค้าตู้เบิ้ลอย่างเงี้ย ลูกค้าครับ อย่างตู้เบิ้ลเนี่ย ตู้เบิ้ลนะก็ ตู้เบิ้ลสิบห้าเบิ้ลนะก็ ลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าจะเอาตู้เปล่า ตู้เปล่านะลูกค้าซื้อตู้เปล่าเนี่ยซื้อตู้เปล่าก็ สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้าร้อย ฟรีค่าขนส่งนะเก็บเงินปลายทางขานี่เป็นยางนะลูกค้าขาเป็นยางตะแกรงเหล็กนะ นะตะแกรงเหล็กก็ แต่อย่างตู้เปล่าเฮียต้อยก็ให้พร้อมฮะทั้งหัว speakon ไปต่อให้เรียบร้อยเลย ก็ลูกค้าก็ไปใส่ดอกอย่างเดียวเลย ทุกอย่างพร้อมหมดฮะก็ตู้เปล่าก็เฮียต้อยก็ขายให้ลูกค้าแค่ สองพันห้าร้อย เองนะขายไม่แพงหรอกก็ฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทาง ลูกค้าก็เฮียต้อยก็จะแพ็คข้างหน้านี่เฮียต้อยต้องหาไม้บางๆอ่ะ ปิดเข้าไปแผ่นหนึ่งก่อนเพราะว่ามีปัญหาเรื่องขนส่งนะถ้าเราไม่เอาไม้ปิดเนี่ย ปัญหาขนส่งมันก็จะตะแกรงก็เขาชอบโยนตู้ตะแกรงก็จะบุบไปเหยียบบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าลูกค้า จะเอาตู้พร้อมดอกเลยนะไปเปิดแล้วฟังได้เลยใบละ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตู้เบิ้ลนะสิบห้าเบิ้ลใบละ สามพัน เอ่อ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางนะลูกค้า ก็ อันนี้ก็ตู้เจบิน เจบินนะถ้าตู้เปล่า นะลูกค้าตู้เปล่าถ้าลูกค้าจะเอาเจบินก็ได้เจบินถ้าเจบินเนี่ยนะตู้เปล่าก็พันหกไม้ข้างหน้ากับไม้ไม้ยี่สิบมิลนะลูกค้าไม้ข้างหน้าจะต้องใช้ไม้ยี่สิบเนี่ยนะ ถ้าตู้เปล่าพันหกนะตุ้นเจบินเจบินก็คือลูกเต๋านี่แหละเฮียต้อยก็ ตะแกรงเหล็กน็อตเนิร์ดก็จะให้ไปพร้อมเลย speakon ก็จะเสียบให้เลยนะสเปค speakon เฮียต้อยจะใส่ไปให้เลย ถ้าซื้อตู้เปล่านะเฮียต้อยจะให้หมดเลยนะจะทำไปให้เรียบร้อยเลย speakon ก็จะยึดไปให้สายก็จะต่อไปให้ลูกค้าถ้าตู้พร้อมถ้าตู้มีดอก สองพันสองร้อยเก้าสิบ ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางเขาเรียกรุ่นรุ่นเจบินลูกเต๋า เสียงกลาง เสียงกลางก็ ตู้เปล่าลูกค้าถ้าเสียงกลางนะพร้อมลูกค้าใส่เฮียต้อยใส่ตะแกรงให้เรียบร้อยเลยนะใส่ตะแกรงให้แล้วก็ใส่หัว speakon speakon ให้เรียบร้อยเลยนะตู้เปล่าลูกน็อตเนิร์ดเฮียต้อยให้ไปหมดเลยนะ ลูก ซีไอสายที่ต่อเข้ามาเฮียต้อยซีซีที่ใส่ใส่แหลมนะสายแหลมจรวดอ่ะซีสามจุดสามอ่ะเฮียต้อยใช้สามจุดสามนะที่กันแหลมขาดอ่ะเฮียต้อยให้หมดแถมไอต่อไปให้เรียบร้อยหมดเลยนะไปถึงก็ เชื่อมเชื่อมต่อได้เลยตะแกรงก็น็อตเน็ตก็ทุกอย่างเฮียต้อยให้ไปหมดเลยนะถ้าตู้เปล่าหัวพร้อมหัว speakon เฮียต้อยก็ติดไปให้เรียบร้อยเลยพันสามนะลูกค้าเฮียต้อยขายอยู่พันขายให้ลูกค้าแค่พันสามเองไม่แพงฮะลูกค้าก็ฟรีค่าขนส่งนะเก็บปลายทางฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางแต่ถ้าตู้พร้อมดอก ถ้าตู้ถ้าลูกค้าจะเอาพร้อมดอกเลยพร้อมใช้เลยใช่ไหมพร้อมใช้เลยก็ดอกก็ดอกของเฮียต้อยเองอ่ะเป็นดอกสามร้อยวัตต์ใส่เข้าไปแล้วก็แหลมจรวดแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบมิลน่ะยึดให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะก็แพ็คเพิกใส่กล่องเรียบร้อยส่งส่งส่งต่างจังหวัดส่งอะไรก็แล้วแต่นะก็เฮียต้อยคิดแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางนะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางลูกค้ารีบสั่งเลยฮะช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วรีบรีบสั่งเลยครับช่วงนี้ขายดีก็เดี๋ยวก็เราก็ต้องรีบรีบรีบส่งของฮะลูกค้าก็ไออย่างรุ่นเนี้ย เขาเรียกรุ่นหนึ่งห้าเจ็ดนะมันเป็นตู้บ้านก็ได้กลางแจ้งก็ได้เป็นตู้พ่นสีนะ ลึกลึกลึกห้าสิบมิลอ่ะเออลึกห้าสิบเซนฟ้าห้าสิบเซนความสูงนี่จำไม่ได้ละนะก็เป็นตะแกรงเหล็กนะตะแกรงเหล็กตะแกรงเหล็กก็โค้งๆนะตะแกรงเหล็ก ตู้เปล่าเอ่อถ้าลูกค้าจะซื้อตู้เปล่าใช่ไหมตู้เปล่า เอ่อ ตู้เปล่าราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะเฮียต้อยแพ็คให้เสร็จเรียบร้อยเลยใส่ใส่ใส่แท็บแท็บลำโพงอยู่ข้างหลังเรียบร้อยนะพร้อมสายพร้อมลูกค้าไปต่อได้เลยเป็นแหลมจรวดแหลมจรวดก็สายเสยเฮียต้อยก็สายไปให้แล้วก็ตัว C สามจุดสาม ที่กันแหลมขาดอ่ะเฮียต้อยก็ใส่ไปให้ต่อไปให้เลยนะลูกค้าตะแกรงเหล็กนะตะแกรงโค้งๆสวยๆแต่ลูกค้าจะเอาตู้พร้อมใช้เลย พร้อมใช้เลยเนี่ย ก็ใส่ดอกแต่แหลมจรวดก็ของแหลมของเฮียต้อยเองแม่แม่เหล็กร้อยห้าสิบมิลนะเป็นแหลมจรวดที่ที่ใช้ทั่วๆไปเนี่ยรุ่นเดียวกันนะรุ่นมีรุ่นเดียวนะเป็นแหลมจรวดเฮียต้อยใช้อยู่รุ่นเดียวแม่เหล็กร้อยร้อยมิลนะนะ แต่งานวัดเขาใช้กันอ่ะรถแถวเขาใช้กันแต่ลูกค้าไอ้ ไอ้เฉพาะดอกเนี่ย ดอกนี่เฮียต้อยรู้ไหมว่าเฮียต้อยใช้ดอกพิเศษนะ ดอกดอกตัวเดียวกับเฮียต้อยใช้ บี วี อ่ะ เป็นดอกตัวเดียวกันฮะสิบห้าแม่เหล็กร้อยหกสิบมิลนะ ดอกเป็นดอกตัวเดียวกับเฮียต้อยใช้ออเดอร์หกกับ บี สิบห้า บี วี สิบห้าออเดอร์หกอ่ะเบสอ่ะเฮียต้อยเอามาใช้ตัวนี้ฮะ เอามาใส่ตัวนี้เลย ราคาเฮียต้อยขายสูงหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวต้อยใช้ดอกใหญ่เข้าไปเลยก็หึมบุ้มเลยล่ะนะเฮียต้อยขายอยู่สามพันหกนะเพราะอะไรเพราะว่าเฮียต้อยใช้ดอกดีเลยใช้ดอกที่ที่แม่เหล็กร้อยหกสิบมิลที่ใช้กระตู้เบสอ่ะ นะก็สามพันหกฟรีค่าขนส่งนะเก็บปลายทางก็เดี๋ยวใส่กล่องให้เรียบร้อยเลยฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางนะลูกค้าสามพันหกนะสามพันหกพร้อมใช้เลยนะ บอกบอกก่อนเป็นดอกพิเศษนะ ตัวนี้เป็นดอกพิเศษเลย กลางแจ้งก็ดีฮะเป็นสีระเบิดนะไม้หนาๆนะลูกค้าเป็นไม้เนื้อแข็งนะเฮียต้อยทำเองหมด